นี่ครับที่พี่น้องถามครับ แล้วสูบน้ำลงมาใส่ครับลงมาหนีครับพี่น้องเป็นบ่อครับบ่อน้อยๆนะครับ กับที่ปลูกตะขอกตะไคร่นี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็ขี้งัวครับ ขี้งัวไปแต่ใส่ผักครับ ถ้าไปเบิ่งหนีครับพี่น้อง นี่ครับ มานี่ครับสูบมาลงบ่อนี่แหละครับ มีเคียงหน่อยครับพี่น้องสูบจาก ลำน้ำเสียวมากับนี่แหละครับหน้านี่ก็เคียงหน่อยครับพี่น้อง เคียงหน่อยมีบ่อบ่อน้อยๆครับบ่อเก็บน้ำครับพี่น้อง เพิ่นก็สิมีปลูก ครับ มีปลูกต้นหอมครับพี่น้อง เดี๋ยวผมยังสาก็มันจากแดดครับ ครับ จะปลูกต้นหอม ผักบุ้งครับนี่ครับผักบุ้งกำลังงามครับพี่น้อง มีต้นบักพริก ไปนี่ นี่ก็สิคะน้าแล้วมั้งครับ ผักผักกาดครับพี่น้องผักกาด ผักกาดคะน้าครับ ครับ ใบโหระพาในนิดหน่อยครับ นี่ก็สิเป็นต่อออกมาจีนี่ครับพี่น้อง ก็สิเป็นสายยาวไปพุ่นแล้วพี่น้องพูนแล้วก็มาซอยออกครับนี่ซอยออกเป็นระบบน้ำหยดครับพี่น้อง ระบบน้ำหยดครับนะครับ ไอ้นี่ระบบน้ำหยด มานี่ครับ ไปพุ่นก็ยาวคือกันครับพี่น้อง ยาวไปนะครับพี่น้องวันนี้ก็นี่ มีสายซอยไปนี่ครับ เพิ่นก็จะผ่าด่างคุ้มครับพี่น้อง เพราะไหยาขึ้นครับเนี่ย นี่ครับผ่าด่างคุ้ม ไปนี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็สิหยอดเมล็ดไปนี่ครับ ก็สิยาวไปพุ่นครับพี่น้องยาวไปยาวไปพุ่นนะครับพี่น้องนี่ ครับ ยาวไปนี่ก็ นี่ยาวไปนี่ครับพี่น้องมีสายสายหมดทุกอย่างเลยครับนี่ครับนี่ เป็นระบบน้ำหยดครับนี่ ครับคู่มือก็ไม่ได้โคตรยากนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมพยางกัน เดี๋ยวสิปลูกต้นนี่ครับแบบพอเพียงครับ นี่ครับ ต้นครับ ก็สิยาวไปนี่ครับพี่น้อง ยาวไป ก็สิมีหลายจักกันละครับนี่สองสี่ หกแปดสิบสิบสองครับ ยาวครับปลูกแตงโมเนี่ย ปลูกไอ้ แตงกวาเนี่ยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ครับยาวเป็นธงเลยแหละครับนี่ครับพี่น้อง มานี่ก็สิปลูกครับ ครับก็สิคุ้มจังสิแหละครับ คุ้มไปเรื่อยๆครับนี่ ครับ เป็น ข้าขามมานี่ครับคือกันเหมือนแหละครับพี่น้อง คือว่าบ่ให้หญ้าขึ้นครับ นี่ครับไม่หญ้าขึ้นครับนี่ยาวไปเลยครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาครับนี่ครับ ครับแปลงเศรษฐกิจพอเพียงมันครับพี่น้อง ที่พี่น้อง เอฟ ซี ถามว่าฮอดไสแล้วที่ไปต่อหน้ามือน่ะไหมครับ พามาเบิ่งครับ อี พี สองครับพี่น้อง นี่ครับนี่ก็สิต่อไว้สิครับ สิต่อไปสิครับนี่ ก็มีสายนี่ครับ สายยาวฮอดหานต่อซอยครับ ว่าวนี่ครับ ว่าวก็ยาวไปครับ นี่นะครับพี่น้อง ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศ ให้หน้าคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับพี่น้องเอ้ย ครับ ทางนี้ มันก็ปลูกหลายอย่างครับพี่น้องตะขอกตะไคร้ครับ นี่ครับ กำลังลงมือปลูกครับนี่ครับ ไปนี่ครับไปนี่ครับ มีหลายอย่างครับ บรรยากาศต้นนี้ ครับ บักน้ำบักโตนหรือบักน้ำบ่นี่บักโตนมั้ง นี่ครับนี่เพิ่นก็สิเลี้ยงปลาดุก ของแบ่ง ขนมจีนซิ่งครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศ กับตะของตะไคร้แล้วก็เพียบครับพี่น้องนี่พาเบิ่งนี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง บรรยากาศครับพี่น้องเอ้ย ครับนี่โรงหมูครับ อากาศหนาวครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับพี่น้อง นี่ เลี้ยงหมูครับ โอ้โหหมูเล่าไหม หมูหลายตัวครับพี่น้อง นี่ หมูครับหมู ครับบรรยากาศโรงเรียนเพิ่นครับพี่น้อง บรรยากาศ นี่ครับ หมูน้อยครับพี่น้องหมูน้อย อืม ครับหมูน้อยหมูน้อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ หมูน้อยครับพี่น้องอยู่นี่ นี่ครับหมูน้อยหมูน้อย ครับเลี้ยงครับ เลี้ยงหมูครับ โอเคครับพี่น้อง อันนี้ก็นี่ ครับ นี่ครับบรรยากาศกลางทุ่งนากับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ครับ อยู่ไฮ่อยู่สวนนี่ครับพี่น้อง เอาแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามกดซับตะไคร้กดกระดิ่งให้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ